มามาเบิ่งกันครับพี่น้องการยกย่อครับ ยกย่อปลาซิวแก้วครับทีมงานไทยอีสานบ้านเฮาคือเก่าละครับพี่น้อง อ่าลุงโบ บ่าวอาทิตย์ครับหลังจาก
อ่า
จังหวะแรกเด้อพี่น้องนี่หลังจากที่แบบ
จักโลละบัดนี้
ง่ายสะดุ้งครับพี่น้องง่ายสะดุ้ง โอ้ ง่ายสะดุ้งไหมครับโอ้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 อุ้ย
ออกมันจะมาจักโลเลยนี่
ตัวนี้น้อยแต่ว่าถือหลายครับพี่น้องเจ้านี่ เห็นบ่นั่นง่ายสะดุ้งถือเลยตัวนี้แม่นอีหลีตัวนี้แม่
แม่นครับมันเป็นจะเป็น
โอ้ ปานมืออาชีพไหม
ตักสามบาทเลย
ว้าวจะตักหลายก็เจ้าสิเห็นครับ ก็เจ้าสิว่าพี่น้องยกโซ่คนยกโซ่ยกโซ่ยกโซ่ ถึงอีหลี เอ้า ท่านเบิดเด้อพี่น้องเดี๋ยวเดียวเต็มตะกร้า เออเอา บาทแรกเด้อพี่น้องนี่ บาทแรกของการย้ายครับย้ายสะดุ้งครับย้ายตังลง นะครับตังมันเขียวเรียกอยู่พี่ครับพี่พี่พี่หูมันครับยับลงไปอยู่ประมาณฟุตหนึ่งฟุตเคิงครับพี่น้อง เออน้ำลดเอ้า ทางพุ่นก็สิย้ายคือกันบ่ฮื้อจังได <laughs> อืมน้ำมันน้ำมันลดลงครับพี่น้อง น้ำเริ่มลดลงครับอืมเอามาโอ้ มาบาทสองบาทสอง เป็นไงครับอืดอืด อืมเอา อุ้ยอีหยังติงอีหยังติง อีหยังติงอีหยังติงอีหยังติง อุ้ยมาอีกเขาพี่น้องตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวนี้อุ้ยตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่ครับผม
จักโลละนี่
เอา ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่สิบ่ค่อยสวดเด้อพี่น้องแต่ว่า เออสิได้ประมาณนี้เด้อพี่น้องเอ้า มา ลุ้นกันเด้อพี่น้องฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ให้นำคือเก่าครับ สองบาทเต็มตะกร้าครับพี่น้องนี่สองบาท นี่สองบาทเต็มตะกร้าแล้ว เอาเท่เท่เท่เฮา ใช่ล่ะปลาสลิดเฮาอยู่ใส่อยู่ในหั่น ปลาสลิดออก มีสลิดตัวหนึ่งพี่น้องเออ เอา เห็นบ่ สองบาทเด้อพี่น้องนี่ครับสองบาทครับ สองบาทสองโลกว่าเกือบสามโล เทเข้าไป อีกเที่ยวนึงอีกเที่ยวนึงไม่ได้บ่ เออมัดโหลดก็ได้ไม่สีเชือกหน่อย
ลูกคนแดน
เออเออซ้ำนั่นแหละเอามัด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถึงไปน่าจะพอดีป่ะอุ้ยปลาบักแปบมากปลาตัวนี้ปลาบักแปบ ปลาบักแปบเขา ปลาบักแปบเขาสอง
รู้จักโลละวันนี้เนาะ
ประมาณสองขีด สองสามขีดครับพี่น้องเดี๋ยวนี้ครับ
เอาปลาออกแบบมันนะ
สองสามขีดครับ อืม เออมัดเลยก็ได้เนาะโอเคมัดรถเพราะว่ามันสิได้แบนๆมันสิได้อันนี้น้ำแข็งมันเหลือบ่หลาย มันสิได้แปลกๆหน่อยมันสิได้เย็น
ปลามันจะเลิกลงไปนะ
ปลาเริ่มอยู่เลิกแล้ว ต้องยับสะดุ้งลงไปอีก เอา ใส่ทางพี่ เออ เอาถึงแดกพี่น้อง ถึงแดก เอา มาแล้วครับโอ้ ตัวนี้ก็ถือไปได้พี่น้องเนี่ยคุณนะครับ ฟังปีกระถือครับพี่น้องฟังปีกระถืองับสะดุ้งไม่ลงไปครับ เพราะว่าน้ำมันลดน้ำมันลดลงไปเรื่อยๆแล้วพี่น้อง <laughs> น้ำเริ่มจะ รู้สึกว่าจะไหลคอยลงคือว่านั่นน่ะ
นี่ของขึ้นจริง
ไหลคอยลงเนี่ย ลุ้นกันครับบาท บาทสี่ครับบาทสามเมื่อกี้บริไทยครับพี่น้อง เอาปลาใส่ถังนึง ขาเขาคือวันมาจริงๆละบาทนี้เฮ้ย
ถือกันขึ้นถือคัดค่อยได้
เฮ้ยแม่นบ่ล่ะแม่นบ่ล่ะ
ไม่ยังล่ะไม่ยังล่ะ
มันไหลแห้งกันแล้ว
อิ่มแล้ว
เอามาทางซ้ายจังหน่อย
โอเคโอเคให้มัน
มันไปขวาโพดมันสิหักขั้นสะดุ้งมันสิหัก <laughs>
นี่
เอาแม่นนี่ยังล่ะบัดนี้ทีนี้ ป้าดพี่น้องบ่เนี่ยขาว
มันบ่ได้แล้ว
เออมันเข่า เขาเสียบตา วันวันอันนี้จังหน่อยวันขามันแหมเจ้าต้องจัดขามันไหม มันบ่ถือขามันบ่ถือหลักแล้วนั่น ต้องหมุนหมุนหมุนไอ้จับข่าวมันหมุน
อืม
อืม ฟังพุ่นน้ำบ่ลงเลยนั่นขาเนาะ
บ่ลงนี่ก็บ่ลง
อืม มันมันสิถือกันนี่
ต้องงอมาทีนะ
แหม วันขาไปแล้วก็อันนี้ ค่อยๆค่อยๆจะยกแข้งมันตื่นโอ้ย
โอ้ย
เอ้ย
บ่ได้เราต้องออกมาเลยเพราะว่าน้ำมาที่
ไปทันบ่ว่างันน่ะ
บ่ได้บ่ได้ มาท่านเลย
ฮะ
คือบ่มีในกล่องอยู่บ่
นี่ไหมนี่ไหมวันนั่งสิไหมเออเจ้าจับอันนี้มัน
ทันไหมทันไหม
โอเคโอเคเอาไปเลยครับ
เอา
ทันไหมคะ
<laughs> ดีมันบ่ขาดมันโดด <laughs> มันบ่ขาดสะดุ้ง
มีทันบ่ล่ะ
ท่านนี่ครับทายท่านครับ
ท่านปะ
<laughs> ไปออดหลอดว่าท่านยังไง
โอ้ย
ดงหลดเนาะ
พอดีเนาะ
กันกล่องก็ยินบ่
ไปออดหลอดครับพี่น้อง โอ้เอาเอาไหมเอาไหมเดี๋ยวนี้ครับ
จะลงคิ้วก็เต็มเลย
อืม
มันออกมาคือแบบคือมันเลยบ่ได้มันออก
มา มามามาอู้นี่มันมันขาดเมื่อกี้บ่นั่นน่ะนั่นไหม สะดุ้งมันคือขาดข่าวบางหันระบาดเท่านี้
โอ้ยออกหันอีหลีวะ
โอ้มันต่ำพี่น้อง
ตามข่าว
ตำข่าวมันขาด
แม่มันนี่ ขาดอีหลี
ตำข่าวขาด เออขาดเด้อพี่น้องพุ่นข่าวสะดุ้งเพิ่น นึกว่าบ่อันนี้
ลุงบ่เดี๋ยวลุงบ่เดี๋ยว
ซ่อมให้เพิ่นก่อนซ่อมให้เพิ่นก่อน
เดี๋ยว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 ฟังผมก่อนเอาเอาทางนี้ไปทางนี้
หมุน เออหมุนหมุนหมุน
หมุนให้มันแปะทางมาทางข้าง
บ่เอาคือบ่ทางเจ้ามาแหม
บ่
เอาไปแล้วพี่น้องบัดเดี๋ยวนี้ไปแล้วพุ่นนะ ไปแล้วพี่น้อง
อีดนวล
หมา
ยังไงปะนี่
ไปหาหมูไปหา
พี่น้องมันพุ่นละอยู่ฟังพุ่นละ
มันบ่ได้ย่านเนี่ยน่ะนะมันลอยอยู่นี่หลายปีแล้ว
หลายปีแล้วก็ได้น้อย
ไปแล้วพี่น้อง บ่ย่านยัง หมดแล้วครับ ขามไปขามมาอยู่นี่แหละครับ พี่น้องมาตัวนี้
เดี๋ยวเราลง
มันก็ขามมาสิเหรอ
มันก็เต้นขามๆได้
อืมหมดแล้วครับไปน้ำน้ำเรื่อยๆครับพี่น้อง เอามันที่ขึ้นมองได <laughs> ไปแล้วพี่น้องพูน กลางน้ำครับเอา เห็นประจำครับ บ่ย่านย่างคนนี้
มาลงพี่โอ้ยมันเย็นที่ยังเนี่ย ประมาณมาว่าน้ำมัน
มันก็บ่ไปหนาทางผุนจังบ่เมื่อย แต่มันตรงไปทางผุนก้อนจังซี่
ขนาดมันพยายามมายิงมันไม่ถึงบ่มันต้องมีอีสิเนาะ
<laughs> ใช่ครับเดี๋ยวมันกับวันไปตกพุ่นละมันน่ะนี่ครับ
มองทุกสิ่ง
มันไปเรื่อยๆของมัน
โอ้ยมันไหวแต่มันน้อย ตานี่
ผมมาปีได้ผมก็เห็นหมาว่ายน้ำอยู่นี่นะ
เขาวะ สวดสวดมานเอามาคือเก่าครับโอ้ตัวใหญ่เดี๋ยวนี้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับพี่น้องตัวใหญ่ตัวงามครับ อืม
แบบนี้
จังสี่เนี่ยแม่โอ้ตัวใหญ่แท้เที่ยวนี้
เอาลงไปตารางมันเป็นไง
โลหนึ่งพอดีพี่น้องโลหนึ่งพอดี
เท่สัก
โลกลัวบ่ ตัวใหญ่พร้อมเที่ยวนี้
ลงไปแล้วมันตัวใหญ่ครับ
อืมโอ้มัน
โดดมาเต้นเรียกว่ามันร้อนมันขามสะดุ้งนะบูไปเลย
บูขาวเพิ่น จะได้ตาไปเพิ่นได้นี่
มันมันตัวน้อยๆนี่มันสามโลคนนี้
ข่าวอะไรอยู่
ลัวขาวเมื่อกี้นี่ละนั่นละตำขาวนั่นละนะ
โอ้โห
ดึงสะดุ้งขึ้นจากน้อยก็มันปั้น